สวัสดีครับ คลิปนี้ก็มาบุกอาณาจักร สอดเทพศิวพรหน่อย นี่เจ้าลาย คันนี้นี่โอ้ตอนนั้นนี่ผมนี่ FC คันนี้เลยนะ อย่างชอบคันนี้ จริง FC มานานมากคันนี้ อ๋อล้อหลังนี่ก็ใส่ล้อ19แล้วเนี่ย เพลาขับก็ใส่ล้อ19แล้วเขาจักอะ คันนี้เมื่อก่อนนี่อยู่เจนุ่นนะครับ เพชรมณี ผมชอบคันนี้คือแบบเสียงมันลั่นดีเสียงท่อคือแบบมันลั่นมันแบบ แผดดี นะ เนี่ยท่อออกซ้ายแต่ว่าโอ้โหเสียงท่อคือแบบลั่นดีมากคันนี้ วันนี้ก็เรามาชมคันนี้ครับ หัวการ์ตูน หัวการ์ตูนของเสี่ยบอย นี่คันนี้นี่เต็มระบบไปนะ จัดเต็ม คันนี้ยกใหม่เป็น210ใช่ไหมอันนี้ ตัวนี้210 4K นะครับอันนี้ โอ้ย เลี่ยมเขาเลี่ยมมันสวยจริง เขาทำสีฝาวาล์วให้เข้ากับตัวรถนะครับตัวรถก็เป็นสีน้ำเงิน อันนี้เบอร์อะไรพี่เนี่ย
โปรเซสมั้ง
โปรเซสเหรอ ใช่ปะเบอร์อะไรมั้งสี่
ไอเด็ก35 40
โอ้โห ท่ออินเตอร์มิเนียมอันนี้ก็งานพี่เอ็มนะครับเอ็มตีระเบิดจัดให้นะ ถ้าเข้า ID กองมิเนียม งานสร้างใหม่เนี่ย งานสร้างใหม่ขึ้นใหม่เป็นงานมิเนียมเนี่ย สวยมาก ถังพักนะ น่าจะถังพักน้ำมัน power แล้วก็หม้อน้ำหรือเปล่าอันนี้หม้อน้ำอันเนี้ย อันนี้หม้อน้ำอันนี้ก็น่าจะ power หม้อน้ำ power อย่างละอัน อันนี้ก็หม้อน้ำมิเนียมนะครับหม้อน้ำมิเนียม อินเตอร์ จัดเต็มจริงอันนี้ เวสเกตแยกนะ ไปดูเครื่องก่อนนะ ดูเครื่องก่อน ดูฝั่งซ้ายกัน ระบบน้ำมันนะครับ อันนี้ก็เรียบร้อยละ มีปั๊มติ๊กนะ มีปั๊มติ๊กช่วยดันเรียบร้อยครับปั๊มติ๊กนี่มันก็จะช่วยดันรอบท้ายนะ ให้รอบท้ายเนี่ยน้ำมันไม่ตกแรงดันไม่ตกให้แบบ ช่วงรอบท้ายเนี่ย ให้มันแบบว่ามันเดินดีกว่าเดิมมันเดินแบบดียิ่งขึ้นนะครับเดิน smooth ขึ้นโอเคขึ้นเพราะน้ำมันมาถึงไง นะ นี่ อันนี้นะไอ้ท่อหม้อน้ำ อันนี้ก็ดักไอไว้เนี่ย หัวการ์ตูนนะครับอันนี้ ตัวนี้เอ้ยเดี๋ยวดูโค้ดก่อนว่ามันเป็นโค้ดกสิรหัสอะไร ต้องดูฝั่งนู้น
โอ้ยสั่งทำทำไมที่เจ็บบอยก็มียืมใส่แค่วันเดียว
อ๋อ NPR 71นะ รหัส71 71รหัสอะไรเนี่ยเครื่องอะไรเนี่ย71นี่มันก็จะเป็นรหัสเครื่องนะครับ ซึ่งปกติอีซูเนี่ยมันจะบอกรหัสเครื่องตรงหลังรหัสรุ่นนะครับ อย่างคันนี้เนี่ย NPR 71ไอ้คำว่า71เนี่ยเลข71เนี่ยมันคือรหัสเครื่อง นี่ว่า เราก็ต้องดูว่ามันเป็นเครื่องรุ่นอะไรนะ อันนี้ก็จากการแปลง เบรกเรียบร้อยครับใส่เบรกลมอันนี้ ก็จะเป็นชุดเบรกลมญี่ปุ่น น่าจะเป็นตระกูลอีซูนี่แหละ น่าใช่นะ คล้ายๆอยู่ อันนี้ก็เป็นส่องหัวยิงนะส่องหัวยิงถังมีเนียม ท่อเลสนี่ก็ต้องแกะคอมาเลย นะ เดินตรงต่อออก ปลายออกสองฝั่งอันเนี้ยท่อคู่ซ้ายขวานะ ใช่ปะ จริงด้วยท่อคู่ ครับอันนี้ ถังมันเลส ท่อนี้ก็เดินจากเอ็มตีระเบิดนะ เป็นเสียงแบบเสียงคล้ายกระบะเลยอะ ล้อมีเนียมครับ ล้อชุบครับ แล้วก็ครอบดุมอีสุ โหสวยอะ ยางญี่ปุ่น ยางก็225/90 R 17.5 นะครับ ยางสโนว์บิตโตน M800 บันท้ายเนี่ย ปังฝุ่นญี่ปุ่นครับ คล้ายๆหนัง VP นะ ไฟท้ายญี่ปุ่นด้วย สวยอะ บอกเลยสวย
เอาติดกับไอ้เชี่ยน้ำมันมันไม่
เอาหัวลงได้พี่
ลงไหม
หัวลงเลย
เอายกลงล่างหรือว่าเอาหัวนี้เอาลงข้างล่างเลยหรือว่าไง
ได้ลงก็ได้ รีวิวเต็มเลย
เอาแค่ต้นหัวลงเลย
<laughs> หัวลง
หัวลงได้
นี่ สตาร์ทเครื่องไหมพี่ สตาร์ทเครื่องมาเสร็จ พี่แก้วเบิ้ลฟังหน่อย
ให้ โอ้เบิ้ลให้เขาฟังนะ
เบิ้ลอย่าฟังเสียงนะอย่าฟังเสียงเรารอนะ
ฝากบอกเจ้าของรถด้วยนะ
ว่า
หน้ารถรกมาก
<laughs> เอาปรุงด่วน <laughs> ฟังเสียงกัน โอ้ย แชร์แรกก็แบบ หวานหูแล้วอะ โอเคโอเค โอ้ย ไก่ย่าง สุดอะ เสียงดังแบบลั่นดีมากเลยนะ คันนี้ไล่ข้างเดียวเหรอพี่
ได้ครับได้ครับ
โลโอ้ เสียงลั่นยังไง ชุดแต่งหน้าโอ้กระชนยื่น อันนี้งานบิ้วหรือว่างานแท้ครับเนี่ย
งานบิว
งานสร้าง
โอ้ โหย
อันนี้เจ้าของเขา สร้าง ไม่ได้สร้างขึ้นมาใหม่นะสร้างปัญหา
สร้างปัญหาให้อะไรช่าง
ใช่
<laughs> มันเป็นของโปรเฟียไงพี่นะใช่ปะ
แต่ชนผมไม่แน่ใจผมไม่รู้เลยว่าของ
มันเป็นของญี่ปุ่นนะ
คือชนเป็นญี่ปุ่น
งานสร้างของช่างบอลการบิน
บางการบินอ๋ออูนั้น นะนี่ครับ อันนี้ก็ญี่ปุ่น
ของอันนี้ญี่ปุ่นหมดเลย
หมวกแท้อันเดียวในไทย
อันเดียวไทยเนี่ย
80,000
80,000โอ้
อันเดียวในไทย
80,000เลย
โอเค เจ้าของบ้านญี่ปุ่นขนาดตุ๊กตายางใช้ของญี่ปุ่นเลย
สายยุ่นจริง <laughs> สายยุ่นจริงแล้ว อันนี้มันของรุ่นอะไรพี่ รุ่นอะไรหรือว่ามันมาแบบ
ของตรงรุ่นเลย
อ๋อตรงรุ่นเลย 80,000แล้วเนี่ย กี่ปีครับเนี่ย
เปิดดูได้
ราคาได้กี่ปีแล้ว
เพิ่งจะปี2 ปีแล้ว
โห สุดอะ ใจถึงจริง แล้วก็เช้าบนด้วยใช่ไหมพี่
เราบน อันกระเช้าบนไม่มั่นใจต้องถาม แต่รู้ว่าหมวกแต่กระเช้าไม่มั่นใจ
โอ้โห ม่านก็มาวะทุกคนเห็นม่านไหม โอ้โหม่านคือแบบสุด ม่านหลังก็มีเว้ย ญี่ปุ่นเลยนะ โอ้ยหุ้มหนังหุ้มเบาะเนี่ย โอ้โห คอนโซลนะครับ หนังญี่ปุ่น เนี่ย หนังญี่ปุ่นอะ ของเขาก็จะเป็นอย่างนี้นะ เนี่ย เหมือนแบบ เป็นงานเย็บแบบเป็นผ้าเย็บมาแล้วก็เป็นพลาสติก หุ้มข้างนอกนะครับ เนี่ยคือแบบจับเนี่ยรู้เลยว่างานแบบของเขาเนี่ยงานเขาดีจริงๆนะ งานเขาแบบ มันค่อนข้างละเอียดอะนะงานญี่ปุ่น ทำแบบพิถีพิถันประมาณนั้นนะครับ โอ้หลังของเก่งนี่ดูที่ว่างโขเลย โอ้ย พี่ขาจกนี่งานไหนเนี่ย
นอกหมดเลยญี่ปุ่น
อ๋อญี่ปุ่น
ไม่มีงานในไทย มีแค่กันชนนะ
โอ้งานญี่ปุ่นเหรอเนี่ย งานสวยนะ
เจ้าของยังใช้ตุ๊กตายางญี่ปุ่นเลยเนี่ย
ใส่ยุ่นจริงนะตุ๊กตายางญี่ปุ่นนะ <laughs> ใส่ยุ่นตัวจริงนะ
ของไทย
โอ้งานเขาละเอียดดีนะ โอ้งานญี่ปุ่นเนี่ย เพิ่งเคยเจอเพิ่งเคยจับเลยครั้งแรก
เจ้าของบ้าบอกจะ ประมาณ30-40 ตัวอยู่ในห้อง
เหรอ
เขาบอก
วอนี่ตัวคาก็เป็นหมื่นนะตัวหมื่นกว่า
หมื่นกว่า
30-40 ตัวก็โอ้โหเป็นแสนเลยนะ
โอ้โห
โอ้ย
แล้วพ่อบอกเลย
โอ้ สุดจริง
นี่
ชุดหน้านี่มาเต็มครับ มาเต็มจริงอ๋อล้อหน้าลายจีบ นี่ ล้อมีเนียมหน้า
แม่บอกว่า รถอะไรเป็นรถเจ